ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม ช่องที่ให้ความรู้สาระเกี่ยวกับ นาฬิกานะครับ วันนี้ผมก็ มีตัว มารีวิว G-SHOCK กันบ้างนะครับ GM 5600B นี่เลยครับ GM 5600B-1 นะครับ ราคาอยู่ที่ 9,500 นะครับ ราคาป้าย ส่วนลดก็ ไลน์มาสอบถามหรือว่าอีเมลเข้ามาได้นะครับผม ของแท้ประกันศูนย์ CMG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวด้วย แล้วก็สอนวิธีใช้งาน FUNCTION ต่างๆของตัว G-SHOCK ตัวนี้ด้วยนะครับ ความพิเศษของ G-SHOCK ตัวนี้คืออะไร ความพิเศษของ G-SHOCK ตัวนี้เนี่ย คือ มันเป็นรุ่นเดียวกับพวก DW 5600 หรือว่า G 5600 นั่นแหละครับ แต่สิ่งที่พิเศษสุดๆเลยก็คือว่า มีตัว ครอบเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ ครอบเป็นสแตนเลส ซึ่งมันจะดูดุดันหรูหรา มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรุ่นที่เขาเรียกกันว่ายักษ์เล็กนะครับ ก็มีตัวสแตนเลสเนี่ยครอบขึ้นมา สวยมากๆนะครับ มันดูดุอ่ะ แล้วก็น้ำหนักก็แน่นอนครับ หนักขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง นะครับ ราคาก็เช่นกันครับ อะไรที่มันพิเศษ มันก็จะต้องราคาแบบพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง พวก G 5600 DW 5600 ก็อยู่ประมาณ 2-3 พันนะครับ ราคาป้าย อันนี้ผมจะพูดถึงแต่ราคาป้ายนะครับ ส่วนลดก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ว่า มันแบบ มันเท่แค่ไหน นี่ คือตัวครอบเนี่ยเป็นสแตนเลส ส่วนสายเนี่ยก็เป็นสายซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับ คือต้องบอกว่า ของมันต้องมีอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไร แต่ว่าของมันต้องมี มันดูเท่ มันดูดุ ใส่แล้วแบบคือดำทั้งเรือนเลย ฝาหลังเขาเนี่ยก็เป็นสแตนเลสนะครับ ดูได้ เป็นสแตนเลสนะครับ กันน้ำได้ 200 เมตรนะครับผม ซึ่งงานของเขาเนี่ยก็จะแบบดีกว่าตัว G 5600 หรือว่า DW 5600 นะครับ นี่ สวยมาก สวยจริงๆ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าตัวนี้เนี่ย มี FUNCTION อะไรบ้างนะครับก็ บอกเวลา นะครับทั่วไป บอก เดือนวันที่สัปดาห์นะครับ โหมดต่อไปก็คือตั้งปลุกนะครับ TR timer นะครับก็จับเวลาถอยหลังนั่นเองนะครับกดต่อไปอีก เป็น stopwatch นะครับจับเวลาเดินหน้านะครับ เสร็จแล้ว FUNCTION เนี่ยก็จะมีเท่านี้ตามคุณสมบัติของ G-SHOCK เวลาประเทศเรานะครับตัวนี้ไม่มีเวลาต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นตัวดิจิตอลอย่างเดียว ไม่มีเข็มใดๆทั้งสิ้นนะครับ เช็คให้ดูไฟ นี่คือไฟเดี๋ยวลองปิดนี่ก่อน ปึ๊บผมจะกดไฟให้ดู นี่ ไฟ G-SHOCK นะครับสวยอย่างนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีตั้งเวลาของตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ adjust นะครับปุ่มนี้โหมด ตัวนี้ start stop อันนี้ไฟ ก็ adjust ค้างนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้จะกระพริบแล้วเราก็ตั้งเวลาได้เลยนะครับจะ กดปุ่มนี้นะครับคือตั้งนะครับ กดโหมดเพื่อย้ายนะครับ ย้ายว่าจะให้ไปตรงไหน เราก็จะมาตั้งตาม โทรศัพท์นี่เลย สามทุ่ม58 วันที่ 22 มิถุนายน นะครับ กดโหมด ตอนนี้เรามาตั้งชั่วโมงนะครับ 3 ทุ่ม 9 20 21 3 ทุ่มนะครับ นาทีนะครับกดโหมดนะครับเพื่อเปลี่ยนมาตั้งที่นาที 58 กดค้างไว้เลยมันจะได้เร็วๆปื๊ด 7 8เสร็จแล้วกดโหมดนะครับปุ่มนี้ นี่เป็นปีนะครับปีนี้ก็63นะครับเดี๋ยวต้องกดไปให้ได้63ก่อน กดปุ่มนี้นะครับเพื่อตั้ง กดค้างไว้เลยนะครับมันจะได้เร็วๆไม่ต้องไปกด ทีละจึกทีละจึก2 6 3เสร็จแล้วกดโหมดนะครับเพื่อจะไปตั้ง เดือนเดือนก็คือเดือน6กดปุ่มนี้นะครับเพื่อตั้งเดือน6กดโหมดนะครับเพื่อจะไปตั้งวันที่กดปุ่มนี้เพื่อตั้งวันที่นะครับ วันที่22มิถุนา เสร็จเรียบร้อย กดโหมดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู ปุ่มนี้นะครับ ก็คือสำหรับใครที่อยากจะตั้งแบบเป็น 12 นาฬิกา ก็กดปุ่มนี้ก็คือ 9 PM หรือว่ากดปุ่มนี้ทีก็คือ 24 นาฬิกานะครับ หลังจากตั้งเสร็จแล้วเรากดปุ่ม adjust ปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บ เสร็จ แค่นี้เอง G-SHOCK ตัวนี้ตั้งง่ายมาก นะครับ ฟังก์ชันต่อไป ก็ตั้งปลุกกด adjust ค้างนะครับ เราจะตั้งกี่โมง 6 โมงเช้า ก็กดปุ่มนี้เพื่อตั้งเวลา 6 โมงเช้า แค่นี้เองครับ แล้วกด adjust ทีหนึ่ง มันก็จะตั้ง 6 โมงเช้า แค่นี้เอง กดต่อไปนะครับ timer มันจะตั้งกี่นาทีก็ได้ กี่ชั่วโมงก็ได้ ก็กดปุ่มนี้ adjust ค้าง หลักแรกนี่เป็นชั่วโมงนะครับ กดโหมด ตั้งนัดที่ 5 นาทีแล้วกัน กดปุ่มนี้เพื่อตั้งนะครับ 2 3 4 5 นาที เสร็จแล้วเรากด adjust ค้าง ไม่ต้องค้าง กดครั้งเดียว แค่นี้เอง กด start stop ก็ปุ่มนี้ start เห็นไหมครับ stop แล้วก็ reset ปุ่มนี้ start stop ปุ่มนี้ reset ปุ่มนี้ กดโหมดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น stop watch ก็ start stop ปุ่มนี้ แล้วก็ reset ปุ่มนี้เหมือนเดิม start stop reset นะครับ หมดแล้วสำหรับ G-SHOCK GM 5600B คือ นาฬิการุ่นนี้ฟังก์ชันมันไม่ได้เยอะอะไรมากเท่าไหร่นะครับ มันเอาไว้แบบใส่เท่ๆ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยได้ แล้วก็แนว street ได้สบายๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ